ครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาไกด์นะครับตัว เทคโนโลยี เอ ไอ ที่เอาไว้สำหรับ Upscale ให้ภาพเนี่ยมีความ ชัดขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอแนะนำ เว็บไซต์นะครับ ที่เขาพัฒนาเทคโนโลยี ทางด้าน เอ ไอ นะครับ จะ search ใน Google ก็ได้ว่า Stability เอ ไอ นะครับ หรือว่าจะเข้ามา โดยตรงที่ แพลตฟอร์ม stability ดอท เอ ไอ ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีเทคโนโลยีสำหรับ Developer อยู่หลายอย่างเลยนะครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดถึงตัวนี้ Upscaling นะครับ คูณสองกับคูณสี่ก็คือขยาย double เลยกับ คูณสี่เลยนะครับ ทีนี้ถ้าคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้นะครับ จะเป็นโค้ดอันนี้ผมทดลอง สเกลดูแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าจะคูณสอง หรือคูณสี่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้อันนี้คือที่อัพแล้ว ชัดเลยอันนี้ตอน ลดความอ้วนนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนรูปให้ดู ผมเอารูปที่เตรียมไว้อ่านรูปนี้ ทีนี้ถ้าเราจะคูณสี่เนี่ยนะครับ พอเรา up scale ถ้ารูปมันใหญ่กว่าห้าร้อยสิบสองคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปดเนี่ย เราจะอัพคูณสี่ไม่ได้นะครับ ต้องหารูปที่เล็กกว่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเราใช้รูป ประมาณเกินห้าร้อย พิกเซลกว่าเนี่ยก็สามารถ rescale เอ่อ upscale ให้มันเป็นคูณสองได้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็ ถือว่าโอเคเลย เราสามารถดาวน์โหลดมาได้นะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ได้ แต่ทีนี้มันเป็น เอ ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเสริมเติมแต่งอะไรบางอย่าง บางรูปถ้าต้นฉบับไม่ได้ ดีมากมันอาจจะทำให้หน้าออกมาเบี้ยวได้นะครับ แต่ก็ถือว่า มีประโยชน์ แล้วก็สำหรับใครที่เคยมีรูปถ่ายด้วยกล้องมือถือเก่าๆเนี่ย เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยจะสามารถช่วยทำให้คุณมีภาพที่ชัด แล้วก็ภาพที่ขนาด ไซส์ใหญ่ขึ้นมาได้ ผมว่าตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่ น่าสนใจมาก ยังไงก็ลองมา เล่นกันดูละกัน นะครับ นอกจากนั้นมันจะมีเรื่องราคาด้วยนะครับ ตรงนี้ เขาจะเป็นเครดิต อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงสำหรับ upscaling นะครับ ถ้าเผื่อเป็นคูณสี่ upscale ก็จะใช้เครดิตเยอะหน่อย แปดจุดศูนย์ แต่ว่าพอคำนวณเป็นค่าเงินบาทเราก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เหรียญ แต่ก็เกินเกินบาทนะครับ ส่วนของคูณสองเนี่ยเขาคิดถูกมากเลย ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เหรียญนะครับ ตัวตัวนี้นะครับคืออะไรนะครับ ตัวนี้คืออะไร คือถ้าเผื่อคุณสมัครเว็บเนี้ย พอล็อกอินเข้าไป เขาก็จะมีฟรีเครดิตให้หนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะคูณสี่เนี่ยได้ไม่กี่รูปเอง แต่ถ้าจะ upscale คูณสองเนี่ยโหเล่นได้เยอะเลยนะครับร้อยคูณศูนย์จุดสอง เอาร้อยหารศูนย์จุดสองเนี่ยได้ได้เยอะเลย สมมติถ้าหารสองก็คือได้ห้าสิบรูป หารศูนย์จุดสองก็คือได้ห้าร้อยรูปนะ ได้เยอะเลย แล้วเขาก็จะมีขายนะครับ ใครอยากได้เครดิตเพิ่มก็สิบเหรียญได้หนึ่งพันเครดิต อันนี้ผมก็มีเครดิตอยู่ เพราะว่าผมซื้อซื้อไว้เล่น เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ไปถ้า refresh ดูค่าเครดิตก็น่าจะลดลงนะครับแต่จุดสองเมื่อกี้หายไปตาม price ที่เขาบอกไว้นะครับ ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับตัว Stability เอ ไอ นะครับ Upscaling วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ติดตามครับ